คุณปู่เป็นนักกีฬาทีมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟุตบอล
ฟุตบอลครับ
โอ้โห
จุดเริ่มต้นไปยังไงมาไงครับคุณปู่ครับ
ประตูของเราเนี่ยแล้วมันตกบันได ขาหัก
อ๋อ
วันนี้เลยมันไม่มีประตูทีนี้
ไม่มีประตู
เรายิ่งรู้สึกนี่แหละผู้ชายคนนี้แหละที่จะดูแลชีวิตเราได
ฝากชี้วิตได้
เราฝากชีวิตได
โอ้ ย้ น้ำตาจะไหลแล้วอ่ะทำไง
ใช่
อ่ะ
เดี๋ยวฝีมือคุณปู่เหรอคะ
ครับ